ดอกสวยๆ <laughs> พี่น้อง มาครับผมเก็บเห็ดน้ำบ่าวบอยครับปาดเลยนะจ๊ะ ว้าว โอ้ดอกนี้ครับผมพี่น้อง ดอกงามๆครับไปพี่น้องพี่น้องครับ พี่น้อง ป้าสูงเงาขาวอาดลาดพี่น้อง <laughs> พี่น้องมึงนะครับ ยังงามเลยจ้ะพี่น้อง โอ้มันมันครับบ่าวบอยมันแล้ว เก็บเห็ดน้ำบ่าวบอยครับแม่แม่ครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานแล้วกับพี่ห้อยดินถิ่นอีสานครับน้องเมฆน้องไอเจ็ดนาทีอีสานพาเลาะครับเมื่อนี้ทีมงานนะครับพากันมาเลาะเบิงเห็ดนะครับผมพี่น้องขอบคุณถุงมือครับจากคุณแม่บ้านน้องเมกนะครับที่ เอามาฝาก อ่าบ่าวบอยแล้วกับพี่ห้อยดินนะครับพี่โจครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมเมื่อนี้ก็มาเลาะเบิงเห็ดครับผมฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวบอยนี่ด้วยครับเมื่อนี้เป็นเสาร์ของวันที่สิบสองครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับสีโศกสีมานบ่ครับผมสวัสดีครับ ครับผมพี่น้องครับ เขาบ่าวบอยย่างเขามาในดงกับมาพ่อแม่เพิ่นอยู่ในดงแล้วครับผม
จะว่าจังไดลูก
แม่ว่า แม่อยู่บ้านหนองเม็กบ่ครับ
จ้า
แม่อยู่บ้านหนองเม็กอุ๊ปาดเห็ดเพิ่งซาดพี่น้อง
อืม
โอ้ นี่แต่ดอกงามๆครับ
หาไปหาไปลูกหาไปเลาะไปเลาะไปเรื่อยๆเด้อ
แม่ซื้อหยังครับ <laughs>
ไปบรรจง
แม่บรรจงแม่คุณแม่อายกล่อง <laughs> คุณแม่บรรจง บ้านหนองเม็กนะครับ
หาดูหามันเป็นแสน หาไปทั่วเลยนะมีอยู่
อ๋อครับผม ครับ เดี๋ยวไปร่วมน้ำกันครับคุณแม่ได้เฮากับสีได้คือกันแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับ ป้าพี่น้องเห็ดตาโลตาโลตาเหลือก ปืด แม่ผมเก็บเห็ดตาโลแม่ <laughs> ปืดพี่น้องมีตัวน้อยใหญ่ๆเบ้าสกหมันสกหมันแล้วครับผมพี่น้องอืมอันใดเห็ดอันใดเก็บอันนั้นละพี่น้องเอ้ย
ตลกกับใส่ปนแซ่บคือกันนั่นล่ะ
ไหนแม่เห็นว่าครับแม่เพิ่นมา เห็ดตาโลเอาไปใส่ปนแสบขึ้นอย่างนี้ว่าสันครับ อุ้ยพี่น้อง หาหกหน่วยเจ็ดหน่วย <laughs> นี่แม่มาเบิ่งแม่
หาเอาลูก
มันมีแต่หน่วยใหญ่
นี่จะเก็บเห็ด
<laughs>
เออหาเอาลูก
พุ่นน่ะแม่บู้ยแม่พุ่นน่ะแม่
หาเอาหาเอาไม่บ่ยากลูก
เอาโลดแม่เก็บเอาโลดแม่เก็บเอาโลด พี่พี่พี่เต็มเลยครับแม่
เก็บเอาเก็บเอาเที่ยวเอาลูก นี่เลยนี่
นี่พี่น้อง เบิ่งเนี่ยครับ
มาแต่บ้านได้บุ
อยู่หนองสร้างครับ
อืมเขาเคยไปเก็บเห็ดอันดงน้องเพิงบ่น้อง
น้องน้องเพิ่งได้แม่
น้องเพิงนี่นะติดมาน้องเมฆนี่
โอ้
แม่น
ไปผมเคยไปอยู่ครับ
เอาลูกหาเอา นี่ได้
นี่นี่แม่แม่น้ำลูกนี่นี่บักลายเลยนี่
เอาโลดเอาโลดตัวน่ะ ไม่บ่ยากเด้
<laughs>
เอาถ่ายไปถ่ายไปเก็บไป
แม่นครับถ่ายไปเก็บไป
หาเบิ่งอันเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดตะโลล่ะ
มึงครับผม
เรื่อยเฮ็ดเพิงนั่น
ปาดขาก่อนครับ พี่น้อง ของแสบครับของแสบบ้าบอยครับ เข้ามาแรกๆเอาเห็ดตาโลก่อนครับผม <laughs> พี่น้องครับดอกงามๆครับ อู้พี่น้องครับ ตรงนี้พี่น้องโอ้มีตัวใหญ่ๆนะครับ ไปเบิ่งกันอีกครับผมพี่น้องครับ ว้าว พี่น้อง เห็ดผึ้งซาดดอกหนึ่งครับ ตุ่มๆงามๆนะครับ พี่น้องมาพอเห็ดผึ้งเขาครับ มึงให้พี่น้องผม เห็ดผึ้งข้าว สามสี่ดอกครับพี่น้อง โอ้ดอกงามๆจ้า ครับ อู้ยดอกกำลังมุกๆเลยครับ น้องผมนะครับงามนะครับพี่น้องครับ ปาดเอาเลยครับนะครับผม ว้าวพี่น้อง เลี้ยวมาเห็นแต่หัวศพรูปอยู่พี่น้อง ตรงนี้พี่น้องผม โอ้ยบทสังเกตก็บ่เห็นนะครับผมพี่น้องหายากยากอยู่ด้วยครับผมพี่น้องครับแวบนะครับผม เบิ่งดอกเห็ดนะพี่น้อง เฮ้ย แม่งกิน <laughs> แม่งกินขาเพื่อนพี่น้อง โอ้คุณยายไพ่กับพ่อแล้วครับผมนะครับผม ยายไพ่กับเบาไก่ครับ
นั่น
กำลังลุ่ม
กำลังหยุมเอาครับพี่น้อง
<laughs>
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เห็ดผลชาติครับ
พี่น้องมาเด้อ
กินเห็ดผึ้งซาดดอกงามๆครับพี่น้องคุณนะครับ โอ้พี่เด็กคุณยายดอกหนึ่ง
เก็บเอาเก็บเอาพูดพูดข้างหลังพูดก่อนเห็นอยู่บ่
ไปเก็บเอาผุ่นผุ่นดอกนึงข้างหลังแบบนี้
นี่นี่นี่สองดอก
นี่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 เออ
สองดอก สองดอกนี่
อ่า
นี่สองดอกแล้วนี่
โอ
นี่แหละครั้บผมพี่น้องมาน้ำกันกับแบ่งกันเก็บนะครับปันกันเก็บ
กันแดงกันเก็บ
นั่นเด็กเก็บเอาแม่
ปันกัน
นี่นะครับดอกหนึง บ่าวบอยเก็บเอาดอกนี้บ่าวไก่ก็เก็บเอาดอกนี้อยู่น้ำกันใกล้ๆกันครับพี่น้อง
โอ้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  กล่องลมปางงาง
<laughs>
เอ้ย
ต่างกล้องพี่น้องลมบันเบิงลมฟังงาน ไปครับพาติดตามกันอีก
โอ้ยครับผมพี่น้องครับ ครับดอกกำลังงามครับโอ้พี่น้องครับ เห็ดผึ่งเขาพี่น้อง นะครับ สองอก <laughs> เห็ดผึ่งเขาพี่น้อง มื้อนี้บ้าบอยมาหาเห็ดจังใดก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บอยนี่ด้วยครับไปแม่ครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับที่มอบให้ บ่าวบอยพี่ห้อยดินแล้วก็น้องเมย์น้องไอเด้อ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง มื้อนี้สีโศกสีมานที่ได้เห็ดพ่อหมอแกงบ่ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวจังไปติดตามน้ำกันครับครับนี่เห็ดเผิงดอกนึงครับพี่น้อง เห็ดเผิงน้อยครับ นี่ แซ่บเพื่อกันครับผม ครับครับผมพี่น้องนี่ดอกนึงครับ สาดครับพี่น้อง ครับดอกงามๆครับผมพี่น้องครับเห็ดเผิงไข่ครับพี่น้อง เห็ดผึ้งไข่เห็ดผึ้งไข่ครับพี่น้องครับดอกงามๆครับ ดอกงามแต่ขาบ่งามครับผมพี่น้อง <laughs> พวกนี้พี่น้อง หนึ่งดอกครับ ครับผม เห็ดนางแหล่ครับพี่น้องครับ เห็ดนางแหล่เห็ดนางแหล่ ขางามๆครับผม ดอกสวยๆครับ มันครับผมพี่น้องดอกสองดอกหนึ่งยางงามเลยจ้า ปาดเลยครับ ครับดอกงามครับผม เห็ดนางแหล่ครับ ดอกงามๆครับพี่น้องไปพี่น้องพี่น้องครับ พี่น้อง ป้าสูงเงาขาวอาดลาดพี่น้อง <laughs> พี่น้องมึงนะครับ ปืด ยังงามเลยจ้ะพี่น้อง โอ้มันมันครับมาบ่อยมันแล้ว ปาดเลยจ้า ว้าวเสาโทรเลขไงพี่น้อง มึงอีกดอกหนึงครับพี่น้องครับ โอ้ย ปาดเอาเสือพันไว้น้ำครับผมพี่น้องครับ ครับผม ดอกงามๆครับ เก็บเลยจ้า ครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับบ่าวบอยพออีกแล้วครับสองดอกสองดอก โอ้ดอกงามๆดอกงามเลยครับพี่น้อง เรียงกันลองส่องเลยจ้า มึงนะครับผมพี่น้อง เก็บเลยจ้า โอ้ยงามๆครับพี่น้อง พี่น้องบ่บ่เลี้ยวไปเห็นอีกแล้วครับสองดอก สองดอกสองดอกพี่น้อง ตามมาครับตามมา ตามมาเลยจ้า ว้าว มึงแน่พี่น้อง ปาด มาเด้อครับแม่แม่ครับมาเก็บเห็ดน้ำบาบอยครับ นี่พี่น้อง ขายังไงเลยครับ อากาศเป็นครึมๆครับพี่ผมพี่น้อง ว้าว ยังงามเลยครับผมพี่น้อง อุ้ยเกือบว่าเขามาดอนนี่ครับผมพี่น้อง โอ้ฝนครับดอกนึงครับ ตรงนี้พี่น้อง กำลังไงกำลังไงครับผม เอารถครับผมพี่น้องซ้ำนี่ก็กินแกงแซ่บเลยล่ะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันอีกครับเอาบ่เห็นอีกแล้วครับพี่น้องตาสะออนแห้ง ป๊าดพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งเนี่ยครับผม ป๊าดพี่น้องเบิ่งเนี่ย อุ้ยจุ่มๆกันอยู่ครับผมพี่น้องครับ ตามมาตามมาครับ ว้าวขนคิงลุกขนคิงลุก ขนขิงลุกเด้ อุ้ยพี่น้องเอ้ยพูนะ นะครับ สองดอกสามดอกพี่น้อง สี่ดอกครับ ปาด มาครับผมเก็บเห็ดน้ำมาบ่อยครับปาดเลยนะจ๊ะ ว้าว ว่าไงพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันอีกครับ เบิ่งพี่น้องผมดอกเห็ดดอกงามๆเลยครับ เก็บซาเนี่ยก็จะว่ากันเด้อพี่น้อง ครับ อยากให้พี่น้องเห็นเห็ด สุด ใหม่ครับสุดแรกที่เพิ่นออกนะครับเห็นเพิ่น พี่น้องเบิ่งไก่คิดนะครับ ให้เห็นดอกเห็ดงามๆน้ำกันครับผมพี่น้องครับ เห็ดพระท่านได้ออกลายดอกครับผมพี่น้อง ก็เลยเล่นลีลาเนี่ยจากหน่อย <laughs> อิ้ว โอ้ดอกนี้ครับผมพี่น้อง ดอกงามๆครับ เมื่อนี้คนหลายอยู่ครับผมพี่น้องคนแบบหลายเลย เข้ามาในดง คนหลายก็เห็ดครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวไปติดตามน้ำกันอีกครับ ครับผมพี่น้องครับ โง่เล่นว่าหัวกันไปเนาะครับที่เก็บตั้งแต่เห็ดซื้อๆบ่ว่าบ่ปากกระจักจังไดครับผมพี่น้อง อ๋อพี่น้องบ่บอยเห็นอีกแล้วครับ ว้าวไปทางใดดี <laughs> พี่น้องพี่น้องสามดอกเลยจ้า เบิ่งแน่พี่น้องผม พี่น้อง โอ้ฝนก็ตกลิ้นแสงแสะแสงแสะ ตรงนี้พี่น้องผม อืม เก็บเห็ดน้ำบาบอยครับแม่แม่ครับ คือคุณยายทองเพันวาเนาะครับ คุณยายทองว่าจังเด็ดละบัดทีนี้ <laughs> ลืมแล้ว คุณยายทองว่าจังเด็ดเนาะบ่ยิ้มก็บ่ได้หัวบ่ตกหัวก็บ่ได้ไห้ <laughs> เดี๋ยวสิไปถามยายทองใหม่ครับ <laughs> จำว่าได้นาซีแมนอยู่ดอกครับผมพี่ดอก จะไปติดตามกันดีครับ โอ้ พออีกดอกนึงละจ้า เก็บเลยจ้า ปาดเลยครับปาดขาเพิ่นไว้น้ำครับผมสวยๆครับ ปาดขาเลยจ้า ดอกนี้ก็สวยมากๆมีจะดอกตุ้มๆเลยจ้าพี่น้อง ครับ ถ้าเห็ดเพิ่นออกลายเขาก็จะได้เก็บเร็วแน่ ปาดขาเร็วแน่นะครับ นี่เห็ดเพิ่นยังออกว่าท่านได้หลายครับก็อยากให้พี่น้อง เบิ่งน้ำกันลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าถือ โทษ ลูกหลานเด้อครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมือใดเห็ดออกหลายๆนะครับก็สิเก็บมันๆเก็บกันม้วนๆครับผมพี่น้อง เห็ดยังออกปลาปลายอยู่ครับผมพี่น้อง เห็ดออกดุ ออกเรื่อยๆครับ จังว่าเพิ่นออกบ่บ่โคบครับเห็ดเห็ดเห็ดบ่โคบพี่น้อง เห็ดบ่โคบแต่เพิ่นออกเรื่อยๆครับผมเห็ดบ่หลาย คุณครับดอกนึงพี่น้องบ่บ่อยเห็นแล้วครับเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกัน ครับ เก็บเลยจ้า ครับผม พี่น้องครับบ่บ่อยมาพอเห็ด ไข่เขียวครับ เห็ดไข่เขียวหนึ่งดอกจ้า นี่ สองดอกนี่ครับ
ถ้ามันบ่มืดมันก็สิเห็นอยู่ครับพี่น้อง
ลมปางงางพี่น้องเอ้ย เหยียบอันเหยียบต้นไม้ถือคนพอดีครับ
ฝนมันตกเนาะ บ่บ่อย ฝนมันตก
โอ้พี่น้องครับ เห็ดไข่ดอกหนึ่งตุ่มๆครับพี่น้อง แม่เล็กแม่เล็กครับมาเก็บเห็ดน้ำลูกเด้อ ขอบคุณนะครับ โอ้ดอกยางงามเลยครับ เห็ดเพิ่งครับเก็บเห็ดเพิ่งน้ำกับบ้าบอยครับดอกงามๆครับ โอ้ยนะครับ กำลังออกครับโอ้ยเห็ดเพิ่งซาดกำลังออกไอ้ อืม ไปเพิ่งน้ำกันอีกครับ อีกหนึ่งดอกสวยๆครับ โอ้ นะครับผมอีกหนึ่งดอกครับ เพิ่งครับ ฝนตกรินรินพี่น้องจ้าโอ้เห็ดเพิ่งซาดดอกหนึ่งครับ ครับ ดอกงามๆครับ โอ้ย ขนหน่อย ขนหน้าผากหน่อย หน้าหน้าผากหน่อยใส่อันหน้าจอโทรศัพท์พี่น้อง สองดอกพี่น้อง นะครับดอกงามๆครับพี่น้องครับ
โอ้ คุณสามดอก
ใส่บ้าดิน
คุณนี่คุณนี่
โอ้สามดอกโอ้สามดอกครับพี่น้องคุณนะครับ
โอ้คือดอกงามแท้พี่น้อง
เดี๋ยวเก็บด้วยกันคร
เก็บเก็บเก็บัเก็บ
บ เก็บเลยจ้าลุยเลยจ้า โอ้ยน้ำหน้าผากหน่อย
ฝนกระตกครับพี่น้องครับ
<laughs> ครับ
ว่าบ่อยบ่บ่
อืดอกนึงงามๆพี่น้องกำลังบานครับนี่พี่น้องดอกอ่อยหอยเลยครับ
เก็บเก็บบ่อยๆโอ้ฝน
พี่น้อง สามดอกสวยๆ
ที่ว่าเฮ็ดกันน้ำได้
ครับดอกงามๆเลยจ้า ดอกหนึ่งงามๆพี่น้อง ครับ นะครับผม ไข่เขียวครับ ครับผม พี่น้องอีกดอกหนึ่งครับอุ้ยสองดอกสองดอกพี่น้อง สองดอกสองดอกตุ่มๆครับ นะครับพี่น้องครับ พี่น้องผมเก็บเห็ดน้ำกันครับเห็ดไข่ครับ นี่จ้า โอ้พี่น้องพี่น้อง หนึ่งดอก สองดอกสามดอก ปาด ขอบคุณนะครับพี่น้องงามๆครับ โอ้ย น้ำกันย่อยสดๆพี่น้องเลย ปาดขาก่อนครับผม โอ้ยดอกกำลังงามครับ เบิ่งดอกที่สองครับ เบิ่งครับผมพี่น้องดอกที่สองงามๆครับผมพี่น้อง โอ้ยขาอย่างอวบเลยครับ นะพี่น้อง อีกดอกที่สามครับ พี่น้องผมดอกที่สามครับดอกงามๆเลยครับผม ตรงนี้ครับผมพี่น้อง สาดเลยจ้า ว้าว เพิงแดงครับเห็ดเพิงแดงเห็ดเพิงหวานครับพี่น้อง ว้าวมีแมงด้วยจ้า โอ้ยพ่อแมนพี่น้อง เห็ดเพิงแขกครับเถ่าแล้วครับผมพี่น้องแมงเพิ่นกินกำลังกินครับ เอาเอาเอาไปกิน เอาไปกินนะหนูนะ <laughs> เพิ่งพี่น้องหอยทากเพิ่นกำลังกินครับ ไปแย่งของเพิ่น เดี๋ยวไปเบิ่งดอกไม้ครับอ้าพี่น้อง พี่น้องเกิดอยู่ข้างทางเลยครับ ปืด สองดอกตั้งเธอเลยอยู่พี่น้อง อุ้ยเบิ่งไง
คุณนะ
คุณนะครับสองดอกตั้งเธอเลยอยู่ครับผม
ครับแบบแบบบอกบอกไงเลยครับพี่น้อง
ปาดมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเห็ดมุกดอกมุกๆเลยครับเบิ่งไง
คุณนะ
ปืดใหญ่เลยครับผมพี่น้องสองดอก
ดอกงามเลยครับ
ที่เขาดินย่างไก่ครับเพื่อพอเห็นพี่น้องเบิ่งไง ตั้งกระตั้งเธอเลยอยู่พี่น้องเอ้ย ดอกหนึ่งครับ น้อง เก็บเลยจ้า
ดอกงามเนาะ
ดอกงามแห้ง
อุ้ยใบเห็ด
โอ้ยมึงเนี่ยพ่อดินเตะเห็ดไข่อีกแล้วครับ
เออ
ป๊าด
พี่น้อง
ฝ่าหลาย
บ้าอีกแล้ว
พี่น้องเบิ่งเนี่ยก็พี่หลอกเนี่ย <laughs> เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ตอนแรกที่เขาดินเอาอยู่หันครับดอกใหญ่ๆนั่นครับ นี่ป้าบอยก็เอาอยู่เทิงนี่สองดอกครับดอกใหญ่ๆ เบิ่งครับผมพากันเอาเราย่างหลบไปหลบมามาพอดอกนี่อีกพี่น้องเบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ย <laughs> โอ้มันก็เป็นตาจากหัวพะโล นี่ครับ
อ่าที่ปรึกษาจะได้มาดอกงามแท้บ้าบอย
ดอกงามๆพี่ห้อยดิน ดอกงามแห้งครับ
เก็บเก็บบ้าบอย
ปาดได้จ้ามือหนึ่งถือกล้อง <laughs> นะโอ้ยดอกมุกๆเลยครับ
อื มสวยๆเลยครับ
ไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องครับ
ครับผม
ใกล้ที่เต็มแล้วล่ะครับผมพี่น้อง จะไปพ่อน้ำกัน
ถ้าบ่เต็มไก่ไม่ได้พ่อแกง
บ่เต็มก็ได้พ่อแกงก็เอาครับผมพี่น้อง
ครับ
อยู่ กระท่อมน้อย
ครับพี่น้องพี่น้องพี่น้องแดนไปครับตัว
จะไปเบิ้งน้ำกันอีกครับผมพี่น้องครับ เหลียวหลังพี่น้อง เหลียวหลังครับมีอีก โอ้เห็ดผึ่งหวานครับ เห็ดผึ่งแดงเห็ดผึ่งเทียนครับผมพี่น้อง ดอกหนึ่งครับพี่น้อง ครับ โอ้เห็ดผึ่งหวานครับพี่น้อง ดอกสีเหลืองๆเลยครับเห็ดผึ่งเทียนครับ เห็ดผึ่งไข่ดอกงามๆครับพี่น้องครับสองดอกครับพี่น้อง ว้าวเห็ดผึ่งไข่จ้า พี่น้องผม ครับผมพี่น้อง เห็ดผึ่งไข่ดอกงามๆครับกำลังออกเลยพี่น้องผมขาอวบๆเลยจ้าครับผม ครับ นี่ครับผมพี่น้อง ดอกหนึ่งครับเห็ดผึ่งไข่ดอกตุ้มๆครับผม ครับ อู้พี่น้องครับเห็ดผึ่งนกยูงดอกหนึ่งสวยๆพี่น้อง ดอกงามๆเลยจ้า เบิ่งนี่ครับผมพี่น้อง ดอกสวยๆงามๆเลยครับ เคลือบพื้นที่ก่อนครับเคลือบพื้นที่ก่อนปาดด้วยกันเลยครับ พี่น้องเบิ่งเห็ดตะโลครับ อืมเก็บเอาอีกก้อนครับผม <laughs> ปิดท้ายปิดท้ายครับ คลิปเห็ดตะโลเปิด เปิดหัวคลิปเรากับปิดท้ายครับผมพี่น้อง ดอกงามพี่น้องเบิ่งเนี่ยครับ อุ้ยว่ามันลูกปีกปองพี่น้อง โอ้โหโห นี่นะครับเพิ่นเอิ้นเห็ดตะโลครับมันหน่วยใหญ่หลายเอาเข้าปาก คาคอบัดนี้พี่น้อง <laughs> กินแล้วคาคอ ตาเหลียดตาส้นขึ้นแล้วพี่น้องคนละ อุ้ยงามๆครับผมพี่น้องคนอีกดอกนึงครับ ว้าว งามๆครับผม ตะโลตะโลครับ ดอกงามๆจ้า ครับผม ครับผมพี่น้องอู้ยเห็ดตะโลดอกงามๆนะครับ เห็ดตะโลนี่พี่น้องกินดีคือกันเด้อครับผมพี่น้อง เพิ่นเฮ็ด เมนูอีหยังกระแสบมืดครับผม ลองนะครับพี่น้อง ดอกงามๆเลยจ้า ครับ เอาเลยครับ อู้หน่วยใหญ่ครับผมพี่น้อง ขอบคุณครับหน่อยนึงครับ นี่ครับผมพี่น้อง ดอกงามๆครับผม แห้งถือฝนให้งามนะครับเห็ดตะโล ครับ ใส่อีกดอกนึงครับพี่น้องครับ ดอกงามๆเลยจ้า ครับ ผมเห็ดบาบอได้เต็มกระตาแล้วพี่น้อง นะครับ กำลังสิออกเมื่อครับ มาพออีกดอกหนึ่งครับผมพี่น้องดอกงามๆเลยครับ นะครับ อุ๊ยพี่น้อง ตรงนี้ครับ ดอกงามๆเลยครับนี่พี่น้องผม เมื่อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่ติดตามรับชมนะครับให้กำลังใจบ่าวบอยครับ เดี๋ยวออกไปสรุปผลงานน้ำกันครับกับบ่าวไก่กับพี่หัวดินครับผม เบิ่งเลยพี่น้อง ว่าขันได้ ดอกหนึ่งมาพออีกดอกหนึ่งเหรอครับพี่น้องเบิ่งเลย เบิ่งนะพี่น้องผมดอกก้ามนะครับ เบิ่งนี่ผมพี่น้องขนาดอยู่ไกลๆรถด้วยครับผมพี่น้อง ปาดเอาเลยครับปาดเอาเลย พี่น้อง ยังงามเลยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกครับ ครับผมพี่น้องครับ กะมาหอดรถมาหอดหมองหอดบอลแล้วครับเบิ่งกระตาเห็ดพี่น้องเบิ่งแน่ ปาดเห็ดนี่กระตาบ้าบอยครับ ตาบ้าบอยนี่กระตาพี่หัวดินครับ
นี่ก็ตาของบ่าวไก่
นี่กระตาของเบาไก่ครับผมพี่น้องปืด มีแต่ผู้ใด
ได้หลาย
เห็ดหลายๆครับมือนี่ได้เต็มตาหมอกกอกครับผมพี่น้องครับ
สรุปแล้วเมื่อ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับที่เป็นกำลังใจให้บ้าบอยเดนที่อีสานพี่หัวดินที่อีสานน้องเมงน้องไอจีนที่อีสานพะเลาะแล้วก็มือนี้มาพอกับบ่าวไก่โคกรถบกพะเลาะครับ เจ้าของส่องเพิ่นครับ
ครับผม
ครับเห็ดอึงเลืองอ่างลางอยู่นี่พี่น้อง
เออเฮ็ดดึงๆอยู่ครับพี่น้อง
ใช่เอาหันใช่
<laughs> มีแต่ภูมิขี้โพครับผมพี่น้องกินสมบูรณ์หลาย ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอเอาไว้สำนีสกอนครับผมพอกันคลิปหน้าครับผมพี่น้องครับในอยู่ดีมีแห้งครับสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนเด้อครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายพบพอกันไหมครับผมพี่น้องครับ
ค่าหนึ่งไป
ไปแล้วนะ
โอ้ย
ทุกคน
ครั
<laughs> ไปแล้วไปแล้วไปจริงๆแล้วครับสวัสดีคร
บ ครับผมอยู่ดีมีแห้งครับผมอัยู่ดีมีแห้งครับ
บ